สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับช่องไอยะ Channel ครับ มื้อนี้ได้ ตำเล็บมือนางครับกับหมูยอครับมาสู่พี่สู่น้องกินนะครับเนาะ จูนพูนเลยพี่น้องเกือบหล่นจาน หล่นแล้วล่ะ เดี๋ยวมากินกันเลยนะครับเนาะ ลืมบอกพี่น้อง อันนี้บัก งูเหี่ยวครับ อันนี้ มะระจีนครับ อันนี้ไอ้ผักหอมเปรย์ครับ อันนี้ หอมสะแยะครับ มากินกันเลยนะครับเนาะ พูนเลยพี่น้อง ฝูงบินตามกำลังมาครับแมงวัน ที่เป็นน้ำอะไรแมงวันเป็นน้ำครับ ใส่ข้าวปุ้นน้ำครับ แซ่บครับพี่น้อง มะระบ่ขมนะครับ มันหวานครับออกหวานๆบ่ขมเท่ามะระขี้นกบ้านเฮาครับ ครับ แมงวันกำลังมาแล้วครับ ถ่ายคลิปช่วงนี้ก็ สิยากแหน่ครับถ้าเป็นแบบเรื่องกินเนี่ยนะครับเพราะว่า แมงวันครับ หน้าฝนนี่แมงวันสิมีหลาย พี่น้องว่ามันสิเบิดบ่ครับ แต่ผมว่าบ่เบิดแน่นอน พูนจานจุกูเลยครับ แต่ว่าผมก็ เป็นคนที่บ่ค่อยกินหลายปานใดเนาะครับเนาะก็สิ เที่ยวมากินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหั้นล่ะครับ กินไปเว้าไปเนาะครับเนาะ อันนี้ บักถั่ว บักถั่วหยัง <laughs> ลองซื้อแล้วพี่น้อง <laughs> บักถั่วแปครับบักถั่วแปเพราะมันแป <laughs> หวานครับ มาเด้อครับพี่น้อง มากินนำกัน หวานครับ ทางนั้นก็หลายๆครับพี่น้อง เสียงไก่ แม่เลาเลี้ยงไก่ไว้ครับ หลายตัวอยู่ เดี๋ยวจักมื้อสิต้มมาสู่พี่สู่น้องกิน <laughs> นั่นล่ะครับ แบบนั้นแล้ว เอาอีกก่อนจักคำ สุดยอดครับ มันแซ่บ แน่นแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาเบิ่ง ให้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะ ให้อายะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม แล้วก็คลิปต่อไปก็กดคือกันนะครับเด้อ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ